เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ช่วงนี้ถ้าใครเห็นลูกทุ่งสาวแซ่บใบเตยสุธีวันใส่ชุดออกงานมิดชิดไม่คว้าลึก ไม่สั้นเสมอหูเหมือนเมื่อก่อน ก็ไม่ต้องแปลกใจไปเนอะ เพราะชาวซอยเก้าสืบรู้มาว่า สาเหตุที่ทำให้เปลี่ยนไปเป็นเพราะเจอใบสั่งจากแฟนหนุ่มแมนพัฒนพล ที่ห้ามนักห้ามหนาไม่ให้สาวใบเตยเซ็กซี่เกิน limit เหมือนเมื่อก่อน เป็นเพราะอยากให้เปลี่ยนลุคไร้ข่าวฉาวบ้างอ้าวแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นห่วงหรือว่าห่วงแฟนกันแน่จ๊ะ
เลิศเลิศ
ช่วงนี้ถ้าเห็นนักร้องมาดกวนชื่อชวนน่ากินแกงส้มธนทัศน์หุ่น firm คือก็ไม่ต้องแปลกใจไปเนอะ เพราะช่วงนี้เจ้าตัวเร่งเข้าฟิตเนส up and down ออกกำลังกาย เพื่อให้หุ่นฟิตเปรี๊ยะกว่าเดิม ส่วนผลพวงที่ได้จะทำให้มีคนท้าไปถ่ายแบบโชว์ซิกแพคหรือเปล่านั้น หนุ่มแกงส้มแทงกักบอกไม่แน่ให้แฟนๆรอลุ้นกันเอาเองเนาะ
สู้นะตัวเอง
หลังเปิดตัวว่ากำลังปลูกต้นรักกับนักร้องรุ่นพี่เชอเรลเฟอร์นันเดสเวอร์ซินีก็ดูเหมือนว่านักร้องหนุ่มเลียมเพนจะเดินหน้าจัดเต็มความหวานให้กันตลอด เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาหนุ่มเลียมก็ควงแฟนสาวคนสวย ไปทานมื้อค่ำสุดโรแมนติกที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอน จะหวานเวอร์ขนาดไหนไปส่องกันได้เลยที่ facebook.com/9entertain นะจ๊ะ